พวกเราทีม ส้มจี๊ดสปีดปาดปูดปาดปีดปีด
โอ๊กโอ๊กไอศครีมของเราได้ไอเดียมาจากการที่เราได้เห็นคนในปัจจุบันหันมารักสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยทำงาน วัยกลางคน หรือคนที่กำลังเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ เราจึงได้ผลิตไอศครีมชนิดนี้ เพื่อเป็นทางเลือกที่แปลกใหม่ให้แก่ผู้บริโภคได้ลิ้มลอง ไอศครีมของเราเป็นไอศครีมนมที่ลดไขมันและน้ำตาล คนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะ อีกทั้งยังเพิ่มคุณค่าทางโปรตีนจากอกไก่อีกด้วย เรามี partner เป็นร้านขายไก่คุณภาพที่สดใหม่สะอาด อีกทั้งยังใช้นมจากฟาร์มนมคุณภาพด้วยนะ นมของเรามาจากฟาร์มโคนมไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเป็นอย่างดี โอ๊กโอ๊กไอศครีมมีรสชาติหลากหลาย อร่อยถูกปาก ทุกเพศทุกวัย และมีราคาที่เป็นมิตรกับทุกคน อย่าลืมมาอุดหนุนโอ๊กโอ๊กไอศครีมของพวกเราด้วยนะคะ